เฮ้ยมันดีจริงตอนหนูมาก็ดีหน้านุ่มมากเลยนะพอล้างหน้าออกมา
กลิ่นหอมอยู่นะแกะออกจากซองแล้วยังทำไมได้กลิ่นหอม
เนี่ยแกะแล้วเนี่ยแต่กลิ่นมันหอมจริงหอมเลยอะ
เออกลิ่นหอมจริง
เหมือนตัวเนี้ย
ส่งบ้าอะไรเป็นอย่างนี้วะไหนมาอ่านดิเผื่อมีอะไรที่พี่แบบแพ้หรือเปล่าผลิตภัณฑ์พอกผิวกายตาบิกินี่มาเจน
มาค่ะทุกคนคือตอนนี้คือเจนอะเพิ่งจะอาบน้ำเสร็จแล้วก็กำลังจะแบบทาครีมไดผมก็คือแบบทำธุระส่วนตัวเสร็จปุ๊บเจนจะเกริ่นให้ทุกคนดูว่าวันนี้ไปเจออะไรมาวันนี้มีของเล่นมาใหม่ทุกคนเจนก็ไม่เคยรู้ว่ามันมีสิ่งนี้ด้วยแล้วเพิ่งไปเคยเจอมาแล้วก็อ่านรีวิวเขาบอกว่ามันก็ใช้ดีอ่ะก็เลยอยากลองแต่ทีนี้ว่าเจนอะไม่กล้าเอามาใช้กับตัวเองให้ทุกคนดูก่อนว่ามันคืออะไรนี่ ขออนุญาตแบบไม่ให้เห็นแบรนด์นะทุกคนจะแกะให้ทุกคนดูว่ามันคือที่มาร์กแต่ว่ามันไม่ใช่ที่มาร์กหน้ามันเป็นที่มาร์ก ทุกคนเข้าใจไหมซึ่งเราไม่เคยรู้เลยว่ามีสิ่งนี้เจนก็เลยนึกขึ้นได้ว่าเอ๊ะที่มาร์กกีแล้วเราไม่เคยใช้ด้วยไงเจนก็เลยแบบคิดขึ้นได้ว่าจะเอาวันนี้มาแกล้งพี่นาทุกคนต้องรู้อยู่แล้วว่าพี่นาจะโดนอะไรขอฉีกดูก่อนละกันเราก็ไม่เคยเห็นเนาะ ทุกคนมันเป็นเหมือนที่มาร์กหน้า ดูอ่ะ ทุกคนดูแล้วถ้าไปมาร์กหน้าพี่นาหน้าพี่นาจะเป็นยังไงวะเนี่ย เดี๋ยวให้ทุกคนไปรอดู EP นี้ตอนนี้พี่นา นอนเล่นอยู่ข้างล่างเดี๋ยวเจนจะลงไปเอาวันนี้มาร์กหน้าพี่นาเพิ่งจะอาบน้ำเสร็จพอดีเลยนึกขึ้นได้ EP นี้แหละสนุกแน่พูดเลยให้ทุกคนมารอดูว่าจะเป็นยังไงไปค่ะ พี่จะอาบน้ำเลยปะน่ะ เดี๋ยวเพิ่งอาบนะ
อ้าวเหรอทำไมอ่ะ
เดี๋ยว หนูจะมาร์กหน้าให้พี่ก่อน
อ้าวแล้วหนูไม่มากันทำไมมาให้พี่ทำไม
ฮะ
ทำไมมาให้พี่ทำไม
ก็เดี๋ยวค่อยอาบน้ำไงให้พี่มาร์กหน้าก่อนหนูสั่งพี่มาร์กหน้าตัวใหม่มา
หน้าพี่แย่เหรอแล้วหนูไม่มาเองอ่ะ
หนูมาร์กไปแล้วก็จะมาร์กพี่ก่อนก็ดูหน้าพี่ดิหน้ามันโทรมเนี่ยเห็นปะช่วงเนี้ยพี่ทำงานไม่ค่อยแบบดูแลตัวเอง
มาตัวใหม่เหรอแล้วพี่จะแพ้ไหม
ไม่แพ้หนูลองแล้วหนูทำแล้วบนบ้านตอนอาบน้ำเสร็จ
หาทำให้ไปเรื่อยเปื่อย
เฮ้ยมันดีจริงตอนหนูมาก็ดีหน้านุ่มมากเลยนะพอล้างหน้าออกมาพี่จะได้แบบไปล้างหน้าทีเดียวแล้วหนูอ่านรีวิวมาด้วยนะเขาบอกโอ้โหตัวเนี้ยคือดีมากกำลังฮิตเลยตอนเนี้ยคนกำลังใช้กันเจ๋งว่ะ
กลิ่นหอมอยู่นะแกะออกจากซองแล้วยังทำไมได้กลิ่นหอม
เนี่ยแกะแล้วเนี่ยแต่กลิ่นมันหอมจริงหอมเลยอ่ะ
เออกลิ่นหอมจริงอุ้ยฉันก็จะหน้าหอมเลยอะสิ
ใช่แล้วหน้าพี่ก็จะไม่หมองด้วย
เออ
อ่ะหลับตาอ่ะลืมตาก่อนก็ได้ให้ดู
แล้วทำไมมันทรงอย่างนี้อะ
ทรงแบบไหม
มันปิดยังไงอย่างนี้เหรอเป็นตัวทีอย่างเงี้ยเหรอ
ใช่ก็เดี๋ยวนี้เขาทำแบบใหม่มาแล้วเขาไม่ทำเต็มหน้าแล้วเดี๋ยวเอาเลยไปตรงคางหน่อยก็แปะตรงหน้าผาก เนี่ยแล้วอีตรงเนี้ยตัวทีพี่เห็นไหมน่ะเขากางมาให้แปะถึงตรงหูด้วยเห็นปะ
เออแล้วกล้าม
เดี๋ยวเราเอาน้ำยาที่อยู่บนแผ่นน่ะลูบๆลูบๆเอาเนี่ยเห็นไหมแปะไปถึงคางแล้วเนี่ยอีตรงยาวๆตรงเนี้ยเนี่ยเห็นปะ
บ้า ผัดมานี้ได้ไหม
อ่ะได้อ่ะอย่างเงี้ยได้อ่ะเหมือนตัวเนี้ย
ส่งบ้าอะไรเป็นอย่างนี้วะมามาร์กเนี่ย
มันเป็นแบบนี้จริงๆอ้าวพี่เห็นไหมเนี่ยเขาให้แปะตรงหูด้วยเดี๋ยวนี้ปกติตัวเก่าอ่ะที่แปะเต็มหน้ามันจะไม่ถึงหูใช่ไหมแต่ตัวเนี้ยถึงหูเห็นปะเนี่ยตรงเนี้ยเนี่ย เดี๋ยวนี้เห็นไหมเนี่ยให้หูมันมีความแบบผิวสว่างไบขึ้นมานิดนึงเห็นไหมเนี่ย
มันใช่เหรอวะ
ใช่อ่ะเดี๋ยวพี่ลองรอดูสักพักหนึ่งเนี่ยสัก15 นาทีเนี่ยค่อยไปล้างน้ำออก
เอา มันเช็ดตรงปากเลยจะกินเข้าไปอยู่แล้วตัวน้ำ
อ่ะเดี๋ยวเอาทิชชู่ให้แป๊บนึง
แต่ไอตัวครีมอะไรมันเยอะดีนะเนี่ย
มันทำให้แบบชุ่มชื้นไง
กลิ่นหอมดีเนาะ
หอมไหม
ปากหน่อย
นุ่มๆ
กลิ่นมันหอมดี
แล้วถ้าเวลาพี่ล้างหน้าออกมานะพี่จะรู้สึกเลยว่าหน้ามันมีความชุ่มชื้นแบบ
แต่ทรงมันแปลกพิลึกกึกกือว่ะ
มันเป็นแบบใหม่
ใครเป็นคนคิดว่าทรงใหม่อะไรของมัน
แบบนี้แหละก็หนูมัก
เราไว้กี่นาทีเนี่ย
15 นาทีก็พอ
โอ้หนูก็หามาสรรหาซื้อมาใช้เนาะ
เขาว่าดี
ไอ้มันจะแพ้มันจะกลัว
ไม่แพ้หรอกเอาอะไรมาแพ้ผู้ของดีพี่ถ้าคนแพ้นะคนที่เขาใช้ก่อนหน้าเราหน้าเขาก็พังแหกกันหมดแล้วดิ
ไหนมาอ่านดิเผื่อมีอะไรที่พี่แบบแพ้หรือเปล่า
โอ้พี่สารสกัดเขาใส่มาอย่างดีหนูอ่านหนูสแกนหมดแล้วมาร์คไว้ก่อนเดี๋ยวเอามาให้ดู
หลับได้อีก15 นาที
แล้วค่อยย้าย
แล้วตรงคางเราค่อยเอาครีมมาป้ายตัวนี้มาป้าย
แล้วแพ็กเกจเขาทำสวยมากหนูพูดเลยแบบมุ้งมิ้งอ่ะกะว่าหมดกล่องนี้จะซื้อมาไว้พี่กล่องหนึ่งหนูใช้กล่องหนึ่งคนละกล่องไปเลยเนี่ย เห็นไหมแพ็กเกจอยู่ข้างๆมาร์กไปด้วย
ไหนจับมาดูสิมันจะไหลไหมเนี่ย
มาร์กไปด้วยอ่านไปด้วย
ผลิตภัณฑ์พอกผิวกายตาบิกินี่มาร์คบิกินี่มาร์ค ไอ้หน้า เจนมันบิกินี่มาร์ค
อ้าว
โอ้ย มันเป็นทรงหน้าที่ไหนแล้วเนี่ย
เอ้ยเอามาดิอย่าทิ้งหนูจะไปใช้ต่อ
ห่วงอะไรล่ะ บ้าวะเนี่ย
<laughs> รีบล้างหน้าเลย
โอ้ หาทำอะไรดีเจแสบไปหมดเลย
โอ้
โอ้ย อุ้ย
ไปไหนอะ
เช็ดหน้าสิ
จะทำไมอะ
แสบไปหมดเลยเนี่ย
อย่าพูดอย่าใช้คำว่าแสบมันเอาอะไรมาแสบพี่รู้ไหมว่าจุดซ่อนเร้นคนเราผู้หญิงอะมันเป็นจุดอ่อนโยนมันไม่สามารถจะแสบได้
เจนอันนั้นมันไว้กับแปะค่ะเนาะแล้วนี่คือหน้าค่ะหรือว่าเห็นหน้าพี่เป็นคนหน้าก็เลยจะเอามาแปะได้ด้วยมันคนละอย่างกันค่ะเนาะ
พี่หนูก็ต้องทดลองให้พี่ใช้ก่อนหนูอยู่ดีให้หนูใช้แล้วผื่นขึ้นทำยังไงล่ะ
อ๋อรบกวนลองกันค่ะไม่ต้องลองกับหน้าพี่เนาะ
<laughs> พี่จะกลัวอะไรอ่ะ
หาทำไปด้วยเพราะว่าโอ๊ยชุ่มชื้นที่จังแบบใหม่แบบสับมาสั้น หาแนะนำว่าแล้วทรงแปลกๆตัวทีออกมันพาดมาตรงปาก กินเข้าไปตั้งเท่าไหร่แล้วเนี่ยน้ำอุ้ย
หนูก็ไม่กล้าใช้เนาะหนูกลัวเป็นแบบเป็นผื่นคันเป็นอะไร
ไม่กล้าใช้ก็ไม่ต้องซื้อค่ะใช้น้ำยาล้างแบบปกติก็พอแล้วไม่ต้องมาต้องมาร์กหรอกเนาะทำยังก็ใช้งานหนักอะ ทำไมเอาไปเปิดฝาขวดเหรอต้องคอยมาร์คคอยให้มันนุ่มชุ่มชื้นน่ะ
แหมเวลาหนูใส่แบบบิกินงบิกินี่อะไรอย่างเงี้ยมันจะได้เห็นแบบข้างๆมันสีชมพูสีชมพู
ข้างในสีดำเป็นตับย่างก็จบแล้วล่ะไป
แล้วอันนี้อ่ะ
เอาทิ้งเนาะหนูจะแปะหน้าหนูก็แปะไป เฮ้ย โหมาอาบน้ำแล้วหาทำ
ไปไหนอ่ะ
แอบด่าว่าหน้าหนูก็บอกว่าไม่รู้
อาบน้ำมาเหรอ
ให้ไปมาร์คต่อไหมล่ะ
เออ